แล้วนะ
อ่ะลูก
เสร็จนี่แล้วได้กิน
ตัดดีๆ ตัดตรงไหนดูดูเส้นด้วย
ลองมือ เห็นขากันหนึ่งโอ้ยฉีกมันก็เออ จะต้องเสียคิด
อ่ะตัดดีๆลูกตัดดีๆ
โอ๊ยไม่ได้แล้วเนี่ย
เก่งมากเลยทีนี้
กลับ บ้าน
โอเคขอบคุณแล้ว สวยจังเลย
ใช่ ค่อยๆดันเข้าไปลูก เออ เก่ง อ่า ต้องดันอย่างนั้นเข้าไป ถูกต้อง โอเค good boy ใช่ ดันเข้าไปทีละนิดนะ ก็ง้างก่อน เออ แล้วก็ดันเข้าไป เออ ใช่ ถูกต้อง เก่งมาก เก่งมากลูก อ่ะ ง้างก่อน เออ แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปลูก อืม ค่อยๆดันเข้าไปก่อนนะ เออ แล้วก็วางตรงๆนะ ก็ตัด โอ้ย เก่งมากเลย เก่งมากลูก เก่งมาก
แต่ก็เงียบเข้าไป
ใช่ ใช่ ดันเข้าไปนะ
ก็
แล้วก็ค่อยๆตัด
ตัด
เออ ง้างก่อน แล้วก็ดันเข้าไป
แล้วก็นะ
ใช่ต้องค่อยๆนะ
แล้วก็
เก่ง
ตัด
เยี่ยม จะขาดแล้ว
แล้วก็ นะ
ง้างเข้าไป แล้วก็ดันเข้าไป
ก็
แล้วก็
ตัด
เยี่ยม
แล้วก็
ที่เขาพูด
นะ แล้วก็
ยังแล้วก็จัง
ตัด
<laughs> ยังไม่โดน ยังไม่โดน ยังไม่ได้ดันเข้าไปเลยลูก ดันเข้าไปเดินตรงนี้ก่อน หรือจ้างหรือจ้างไม่เอา ไม่ทำตรงนั้น เดี๋ยวภาพเราต้องไปวาด
เดี๋ยวโดนมือ
นี่ต้องตรงนี้ หนูต้องมาต่อตรงนี้สิลูก เออ หนู
นั่นแหละ
ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวภาพขาดหมด
เอาโน่น
ฝั่งนี้
ได้
อ่า โอเค โอเค
ตรงตรงดันตัดชั่วตรงมือด้วยมือดิ
โอ้โห จะขาดแล้วเหลือนิดเดียวแล้ว โอเค
เย่เรียบร้อย ขาดแล้วค่ะ
ยัง
ยัง
ง้างก่อนดิ ง้างก่อน เออ โอเค
เก่ง
อ่า ระบายสี
เก่งมากครับ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอะไรภาพได้แล้ว
ไม่เอาลงมือลงมือ
อ้าวระบายสีลูก อ่ะ อืม
ทีนี้
ผึ้งละผึ้งสีอะไรอะลูก
สีแบล็ค
เหรอ
ทำไมพี่เขาระบายสีแบล็ค
โหยไม่เห็นสวยเลย
เห็นไหมพี่เขาระบายสีแบล็ค
แล้วลิจังระบายสีอะไรอ่ะ
สีแบล็ค
อ่ะแล้วแต่อ่ะระบายเลย สวยเหรอเนี่ยสีแบล็คเนี่ย โอ้
น้องไม่ลงว่าที่ไป พี บี เอส มาแล้วว่าสีดำสวยมา
หรอไม่เห็นสวยเลยมันมีว่ามันมืดไปหน่อยนะ
สีดำสวยมาก
ไม่มืด
หรอ ผึ้งสีดำเหรอ
เรียกต่อย บาว ว่าเห็น บาวเห็นน้องไม่ชมที่ไทยพีบีได้ แล้วบาวเห็น โอ้ยนี่บาวเห็นไหม เห็น โอ้ยบาวเห็นดีกว่า บาวเห็น โอเคสิ สีชมพูสวยไหม
อืมแล้วแต่ริวจังริวจังจะระบายอะไรอ่ะ
ตรงนี้
อืม
หน้าสีส้ม
อือหือ
สีส้มสวยไหม
ระบายอย่าเกินสิลูกดูด้วยดูด้วยอย่าเกินภาพออกไป แล้วปีกกับปีกยังระบายไม่หมดเลย ปีกมีกี่สีเนี่ย
หยุดไปแล้ว
อืมระบายปีกสีสวยๆสิ
มามี
หืม
สีพิงสวยไหม
แต่มามีต้องดูก่อนว่าตอนเสร็จแล้วมันสวยไหม ตอนนี้มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ต้องดูตอนเสร็จก่อน
นี่
ปีกอีกอันหนึ่งยังไม่เสร็จเลย
ข้างหนึ่งสีส้ม
โอ้โห ใส่จะตกศิลปะจริงๆเลยอยู่จัง
เสร็จแล้ว
ปีกปีกปีกระบายไม่ทั่วเลยลูก หนูอย่าระบายเกินดิมันมีบอกให้กะมือดีๆอย่าระบายเกินออกมาสิลูก สีใครเขาระบายเกินเกินเขาต้องระบายพอดีช่อง เข้าใจเปล่า
แล้ว
สวยยังอ่ะ
แล้ว
แล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
B E E
อ่านว่าอะไร
B
แปลว่าอะไร
four
ตัวนี้คือตัวอะไร
B
B คือตัวอะไร
พึ่ง
อ่า แล้วตัวเนี้ย
A P P L E
อ่านว่าอะไร
A
คืออะไร
Apple.
Apple อืม โอเค